นักเรียนครับ <coughs> ป.4 นะครับ วันที่ 24 25 นี้นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นสอนวันที่ 24 25 นะครับ เกี่ยวกับการลบทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งที่มีการกระจาย นะ มาดูจุดประสงค์ฮะ นักเรียนสามารถลบทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งที่มีการกระจายได้นะครับ สาระสำคัญก็ เหมือนเดิมๆเลยนะครับก็คือการลบที่มีการกระจายใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับก็คือการยืมนั่นเอง พูดง่ายๆคือการยืม โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันแต่ถ้าใน หลักตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้ง หลักนั้นก่อนแล้วจึงหาผลลบก็คือการยืมนั่นแหละครับสรุปง่ายๆมาดู การจัดการเรียนรู้นะครับมาดู ครับก็เริ่มแรกครับมาดูฮะนี่ครับ ทบทวนการลบทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่ง ที่มีการกระจายโดยใช้วิธีลบในแนวตั้งนะครับและใช้การถามตอบนะครับมาดู อย่างเงี้ยคือลบทำลบกันได้ปกติเลยนะครับ5ลบ1เหลือ4 6ลบ3เหลือ3เนี่ย4ลบ2เหลือ2เนี่ย8ลบ1เหลือ7เงี้ยอันนี้ไม่มีการยืมนะครับไม่ได้มีการกระจายอันนี้คือการทวนของเก่าก่อนนะครับนี่คือการทวนของเก่าก่อนนี่คือการหลักการลบทั่วไป นะครับ อันนี้ตัวอย่างที่2ก็เช่นเดียวกันครับก็ลบเงี้ย9ลบ3เหลือ6 7ลบ1เหลือ6 5ลบ0เหลือ5 4ลบ2เหลือ2 5ลบ3เหลือ2อย่างเงี้ยครับ ทั่วไปปกติเลยทีนี้มาดูการลบที่มีการกระจายนะครับเขาก็ทำกันยังไง นะครับมาดู อันนี้มันเป็นตัวอธิบายที่ทำให้งงครูขอข้ามเลย ครูมาให้นักเรียนดูตัวนี้เลย นะครับ นี่ครับ อย่างเงี้ย4ลบกับ9ได้ไหม เอาตักตามเป็นการลบธรรมดาทั่วไปเนี่ยลบได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ต้องมายืมอะไร5 5ตัวนี้ก็เลยต้องเหลืออะไรครับเหลือ4 4ตัวนี้ต้องกลายเป็น14ทีนี้14ลบกับ9ได้อย่างได้แล้วครับ14ลบ9เหลือ5 4 5ถูกยืม1เหลือ4 4ลบ4เหลือ0 8ลบ2เหลือ6 2ลบ1เหลือ1โอเคนะครับ นี่คือหลักการยืมนะครับครูอธิบายพยายามอธิบายแบบเข้าใจแบบง่ายๆไปเลย นะครับมาดูตัวอย่างเลย มาดูวิธีการทำด้วยเลย นะครับ มาดูกัน นะครับมาดูกัน6ลบ9ได้ไหมเอาหลักความจริง6ลบ9ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องมายืม2 2ตัวนี้จะเหลือ1นะครับตรงนี้จะกลายเป็น16เพราะถูกยืมมาอยู่ในหลัก10ถูกยืมมาแล้วกลายเป็น10บวกกับ6เป็น16 16ลบ9เหลือ7 1ลบกับ8ไม่ได้ไปยืม1มา1เหลือ0ครับตรงนี้ต้องกลายเป็น11 11ลบ8เหลือ3 0ลบ6ไม่ได้ครับไปยืม8มาครับ8เหลือ7ตรงนี้กลายเป็น10 10ลบ6เหลือ4 7ลบ8เหลือ7ไฟ7ลบ5เหลือ2 6ลบ2เหลือ4นะครับนี่คือตัวอย่างทีนี้มาดูฮะ4อะไรวะ แป๊บหนึ่ง อ๋อมันมีให้อยู่แล้วนี่หว่า มาดูฮะ 45.258 ลบ 12.089 มาดูฮะ8ลบ9ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ8ตรงนี้ก็เลยต้องไปยืมอะไรมาครับ ทำให้ดูเลยตึง นี่นะครับ มันโดดมาให้เลยทีตัว ก็กลายเป็น18ตรงนี้เหลืออะไรครับเหลือ4นะครับ18ลบ9เหลือ9 4ลบ8ไม่ได้ไปยืม2มา2เหลือ1ฮะ นะครับ2เหลือ1 2เหลือ1ปุ๊บ กลายตรงนี้กลายเป็น14 14ลบ8เหลือ6ครับ1ลบ0เหลือ1 5ลบ2เหลือ3 4ลบ1เหลือ3เนี่ยครับคือหลักการลบง่ายๆเลย เอาละครับ ทีนี้มาดู ให้นักเรียนทำ4ข้อนี้4ข้อนี้ครับให้นักเรียนทำเลยครับทำลงไปในสมุดนะครับ นะครับให้นักเรียนทำลงไปในสมุดเลย นะครับ ส่วนการบ้านก็ให้ทำหน้า33นะครับ แล้วก็34แค่นี้ การบ้านนะครับให้ทำหน้า33กับ34นะครับทำในแบบฝึกหัดนี่เล่มนี้นะครับ33 34อ่ะลงมือทำเลยครับ พลาดเลยกู นักเรียนลอกโจทย์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยเลยนะ นักเรียนทำไปก่อนเลยเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดู นะครับ จับเวลาเลยนะครับ4ข้อนี้ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีได้ไหม นะ10 นาทีนะลงมือเลยครูจะตั้งวีโอไว้อย่างนี้เลย นักเรียนรู้เลย 30 110 160 สี่ เฉลย มา เฉลยครับ นี่คือคำตอบนะครับ ตามนี้ครับ ใครถูกติ๊กถูกเลยนะครับ ใครถูกติ๊กถูกเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปวันที่ 26 27 28 นะครับ สวัสดีครับ